อาต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องเอกชัย channel พี่น้องวันนี้มาเบิ่ง บรรยากาศการพัฒนา อาถนนหนทางไอ้ในชุมชนเฮาเนาะมื้อนี้เฮานัดกันว่า อาสละเวลาส่วนตัวมื้อนึงมาช่วยกัน ตัด หญ้า ถนนในหมู่บ้านเนาะ อ่าส่วนมากแล้วจะเป็นเดือนละเทื่อพี่น้องแต่ว่าช่วงนี้หน้าฝนนี่ อ่าค่าภารกิจเวียกงานไผงานมันอยู่ก็เลยนัดกัน ก็โดนเติบแล้วเดือนกว่าแล้วเนาะ อ่าขณะนี้ก็มี อ่าพี่น้องเฮาผู้เพิ่นไอ้ สนับสนุนเครื่องดื่มให้ไอ้ทีมงานชุมชนเฮาไอ้ทีมงาน
พี่แท้ไว้เด้อบ่ห้านี่เบิ่งเบิ่งมึงสอบกู
บุคลากรที่ทำงานเฮาเนาะก็ พวกเครื่องดื่มพวกเอ็มร้อยเนี่ย เป็นกำลังใจให้ผู้เฮ็ดเวียกว่าง่ายซะไป อ่าพนักงานเฮาก็ทำการ ตัดหญ้าหน้าบ้านจักหน่อยแล้วก็ ที่จริงแล้วไอ้นายถนนใหญ่นี่ เป็นหน้าที่ของไอ้กรมทางหลวงเพิ่นเนาะแต่ว่า เฮาได้ออกมาทางนี้ก็เลยเฮ็ดไปแหน่ปะปายไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่า เฮาก็สิเดินวนไปหาหมู่หาพวกอยู่ด้านในบ้านพุ่นละทางในบ้านคุมในบ้านพุ่นนี่ก็คือ อาถนนสายหลักเนาะอุบลตะการอุบลเขมราฐพี่น้อง นี่ก็คือ อ่า การเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานของไอ้ พี่น้องเฮาที่เสียสละเวลามาเฮ็ดเวียกช่วยกันเนาะร่วมกัน จากนี้เฮาก็ เข้ามาในหมู่บ้านเนาะนี่ก็คือด้าน ข้างวัดตะวันออกเนาะ ที่แนมเห็นที่พระ อ่า ภาพคู่ต้นเนี่ยก็คือต้นบกพี่น้องต้นบกต้นนี้ก็อายุประมาณ ร้อยปีขึ้นอยู่แล้วเนาะเพราะว่าผู้ อ่าเจ้าของช่องใหญ่มากก็เห็นเห็นต้นบกนี่เลยเนาะสมัยบวชเป็นเณร
โอ้บกอายุ พันปีบ่
ก็คือต้นบกต้นนี้อยู่หม้องนี้เนาะ
กระบงอายุพันปีเนาะ
แสดงว่าได้ร้อยกว่าปีขึ้นเนาะขณะนี้ทีมงานเฮาก็ มาพอมาบรรจบ มาคบกันหม่องหนึ่งเนาะอ่าจุ่มหนึ่งก็อยู่ด้านตะวันตกพุ่นพี่น้อง เฮาแบ่งกันเฮ็ดเป็นสายเป็นสายไปเนาะเพื่อว่ามันสิแล้วไวเนาะอันนี้ก็จุ่มหนึ่งพอดีมาพ้อกันกัน ปรึกษาหารือวางแผนกันว่าสิไปจังไดไหนเนาะ ขณะนี้ก็ แนมเบิ่ง ก็เรียบร้อยกันแล้วพี่น้องถนนสายเส้นเหนือวัดนี่ก็คือ คือแปลนแหละเนาะหญ้าตัดหญ้าตัดก็ไม่ออกแล้วต่างนี้เขาก็จะวางแผนกันไปใช้ต่ออีก โอ้หลังจาก อ่าในนี้ก็จะออกเดินทางขึ้นด้านเหนือพุ่นละบัดนี้ เพราะว่าหม่องนี้มันแล้วเลยเนาะอืม อ่าแผนกตัดปลายไม้ออกก็ให้มันดูดีในอย่างน้อยเนาะ พอตัดหญ้าตัดหญ้าก็เดินหน้าไปเรื่อยๆ พอดีมาคบกันมาพ้อกันก็ ปรึกษาหารือกันนิดหน่อยว่าเจ้าจั่งใดวางแผนกันแบบใดเนาะ ผู้ใดไปหม้องใดผู้ใดไปหม้องใดเนาะ อ่ามาก็กินน้ำกินท่าแล้วครับ
เพิ่นน่ะไปทั้งคุ้มวัดพูน
ออกเดินทางต่อไป
ว่ามันเจ้าอยู่ทั้งพุ่น
อันนั้นนี่ก็ ไอ้ วางแผนกันว่าสิไปจั่งใดจั่งใดเนาะ คือว่ากลุ่มหนึ่งอยู่ด้านนั้น กลุ่มหนึ่งอยู่ด้านนี้เนาะเราต้องวางแผนกันแล่นไปคนละคนละเส้นคนละหม้องเนาะเพราะว่ามันสิแล้วไว
สักพุ่น ว่าแม่นเพิ่นสิไปทั้งพุ่น
จริงๆแล้วพี่น้องเราก็ มื้อนี้ก็หลายเติบอยู่เนาะมาซอยกันนี่ อ่าขณะนี้ก็ออกมาเส้นเหนือบ้านเนาะรอบเหนือบ้านนี่ก็จะประมาณนี้ละ ก็ว่าตัดหญ้าพี่น้องตัดหญ้าแล้วก็ตกแต่งไอ้ขอบ ขอบทางหัวทางอันกกไม้กกตอกที่มันยื่นออกมาก็ตัดออกเนาะให้มันดูดีโล่งแหน่จักหน่อย อ่าตามองค์ใหม่อยู่นำสวนตามอย่างเพิ่นมันยื่นออกมาเราก็ตัดออกเนาะบ่ให้มันล้ำบ่ให้มัน ยื่นบังทัศนวิสัยทางเราเนาะ เออ ผู้มีผ้าก็เอาผ้าผู้เครื่องตัดหญ้าก็ตัดหญ้าผู้กวาดก็กวาดเนาะ ให้มันดูดีสะอาดสะอาด เป็นหน้าเป็นตาของไอ้บ้านเราเนาะเพราะว่า อาบ้านเรานี่เป็นชุมชนต้นแบบผู้เพิ่นให้เป็นชุมชนต้นแบบว่าการพัฒนาหรือว่าการอิหยังต่างๆเนาะ ก็เลย ก็จั่งเฮ็ดกันคู่เดือนเนาะปกติแล้วก็ อาเดือนละเทื่อนั่นล่ะเราเอาเวลาสละเวลามาช่วยกันเฮ็ดนี่เนาะ ทำความสะอาดหน้าบ้านไอ้หน้าถนน ตามบ้านเนาะ อันนี้ก็ ไปตัดก็ เข้ามาในเส้นรอบบ้านแล้วพี่น้องเข้ามาแล้ว ที่นี่แล้วก็ เดินหน้าต่อไปอีกละ ด้านตะวันตกพุ่นเนาะ ก็ย้ายกันไปพี่น้องย้ายกันไปหม่องละคนสองคนสามคนแล้วก็แล้วแต่สถานที่เนาะแล้วแต่หม่องไหนมันหนามัน บางเนาะคันหม่องไหนมันบ่บ่ยากก็ไปน้อยคน อ่าหม่องใดมันหนาแน่นหลายก็ไปหลายคนเนาะแต่ว่า แต่ว่าซุมื้อนี้ก็สำบายแหน่ที่บ่ได้ใช้บักกะจกใช้เสียมคือแต่ก่อนเนาะ เรามีเครื่องทุ่นแรงกับเครื่องตัดหญ้าน่ะพี่น้อง สำหรับ น้ำมูกน้ำมันก็ใช้ของส่วนกลางเนาะเพราะว่า อ่าน้ำมันก็ใช้งบส่วนกลางคือพี่น้องเราผู้เพิ่นบ่ได้มาเพิ่นก็ บริจาคเป็นเงินเนาะบริจาคเป็นเงินเดี๋ยวเราก็มาซื้อ น้ำมันแหน่แล้วก็ซื้อ อาหารการกินเลี้ยง บุคลากรที่มาเฮ็ดงานมื้อนี้นำเนาะ หลังจากเราเฮ็ดแล้วก็สิกินข้าวเที่ยงนำกันแล้วก็จะแยกย้ายกันกลับบ้าน ถ้าเสร็จสิ้นภารกิจแล้วก็คือ บ้านไผบ้านมันแล้วอันนี้บรรยากาศก็จะประมาณแหละพี่น้อง อ่าตัดแล้วแล้วก็โล่งเตียน สะอาดสะอาดเนาะ เพราะว่า หญ้ามันจะขึ้นเร็วเนาะหน้าฝนนี่นาขึ้นเร็วแฮงพี่น้องเอ้ย ตัดมือ อาทิตย์หนึ่งนี่ก็ขึ้นแล้วเนาะ เพราะว่า แนวบ่ให้เกิดมันก็เกิดไวพี่น้องหญ้านี่ไวแฮงเนาะหญ้านำถนนนี่ ขณะนี้ก็มาเส้นรอบนอกแล้วกลุ่มนอกแล้วเนาะ ผู้กวาดก็กวาดไปผู้ตัดก็ตัดไป บรรยากาศทั่วไปก็จะประมาณนี้พี่น้องซอยกันเฮ็ดคนละหม่องสองหม่องไปคนละหม่องละคนสองคนไปเนาะแล้วก็แล้วนี่คืออะไรก็คือแล้วไป นี่ก็ซอยออกนอก จากนี้ก็สิเข้าทางในแหละบัดนี้ อันนั้นนี่กินกลางบ้านเนาะ ทางเส้นกลางบ้าน มาบรรจบกับเส้นกลางบ้าน อีกกลุ่มหนึ่งก็อยู่ด้านตะวันตกพุ่นละโอ้ เวลาเที่ยงก็ไปร่วมกันอยู่ พุ่นละบ้านผู้ใหญ่บ้านพุ่นละกินข้าวกินน้ำกันก่อนเลยจะค่อยกลับบ้านให้บ้านมันเนาะภารกิจ เสร็จสิ้น ก็ถือว่า อ่าพี่น้องกันชุมชนเฮาก็ เอาใจใส่กันพอสมควรอยู่เนาะว่ามีการมีงานก็ซอยกันพี่น้อง สละเวลามาซอย ก็บ่ใช้เวลาหลายดอก สองสาม ชั่วโมงก็คือแล้วเนาะเพราะว่า มันหลายคนบ้านเฮามันก็ อันนั้นอยู่แล้วเนาะถนนหนทางก็ มันก็สะอาดอยู่แล้วหลังจาก อ่าแล้วภารกิจตัดหญ้าแล้วก็มาร่วมกันกินข้าวเที่ยง อ่าที่บ้านผู้ใหญ่บ้านพี่เนาะ กินข้าวกินน้ำ กินข้าวเที่ยงร่วมกันแล้วก็จังสิกลับบ้านไผบ้านมันเนาะ นี่ก็คือบรรยากาศการรับประทานอาหารเนาะก็หลายคนเติบอยู่ดอกมื้อนี้ พี่น้องเฮามาร่วมกันแล้วร่วมกันแล้วก็หลายอยู่ อาหารก็พวก บ้านๆนี่ละ อาตำบักหุ่งต้มเป็ดต้มไก่เพราะว่านั่นล่ะ ก็หนีบ่พ้นพวกไก่พวกเป็ดหรอกพี่น้องเพราะว่ากินแต่เนื้อซะหลายแล้วก็มันกินบ่อยมันก็บ่แซ่บเนาะ มื้อนี้ก็เมนูก็มีลาบเป็ดเนาะต้มไก่แล้วก็ตำบักหุ่งบักหอยไปซั่นล่ะ กินหยังก็แซ่บพี่น้องคันกินหลายคนร่วมกันกินนี่เนาะ อ่าไม่ออกเฮาก็บริหารด้านครัวก็ ส่งก็คือสิวิ่งไปในคนอยู่เนาะว่าเห็นบักสี่สิบตั้ง สำหรับคลิปนี้ก็คือบรรยากาศการ ร่วมกลุ่มการสามัคคีการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานใน ชุมชนเฮาเนาะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้พี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดี